แบบมันเข้ากันมากเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้ ขออภัยครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมากิน แต่แดนแดนแทน โอเค เหมือนจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับ โอ้ผมไม่ได้กินนานมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม แกะกันเลยครับ เพราะตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ปกติผมก็จะกินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นนะ จะกินสองเวลา วันนี้ก็นอนไวกว่านิดนึงนะ วันนี้ผมนอน จริงๆผมนอนตั้งแต่ ตีหนึ่งครึ่งแล้วครับ แต่ว่าผมนอนไม่หลับนะ จนมันล่อไป ตีสองกว่าๆเกือบตีสามครับ คือนอนไวกว่านิดนึง เออ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะนอน สัก เที่ยงคืนนะ เออ อยู่ที่ว่าผมทำงานเสร็จตอนไหน ถ้าสมมติว่าผมทำงานเสร็จตอน ห้าทุ่มใช่ป่ะ ผมก็จะนอนตอน ห้าทุ่มครึ่งอะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ ต้องต้องไปไลฟ์ก่อน แล้ววันนี้คือต้องไลฟ์สี่ชั่วโมงอะผมบอกเลยว่า จุกๆอะครับ ผมบอกเลย เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นน้ำพะโล้เลยครับ อืม อ่า มันก็เริ่มหายร้อนแล้วนะครับ โอเค ช้อนไว้ตรงนี้ ก็จะมีเป็น เต้าหู้นะครับ เฮ้ย เหมือนอันนี้เลยว่ะ เหมือนพะโล้เลยครับ อาจจะเป็นพะโล้เลยก็ได้แหละ แล้วก็มีเป็นเลือดครับ แต่ก่อนผมบอกว่าเป็นตับนะ ตอนแรกผมแยกไม่ออกระหว่างตับกับเลือดครับ <laughs> เพราะมันมันจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเลย แต่ผมเข้าใจผิดครับ เออ แต่ก่อนผม <laughs> คิดว่ามันเป็นตับ จริงๆมันคือเลือด เออ แล้วก็จะมีเป็น เหมือนจะเป็นหมูกรอบนะฮะ แล้วก็จะเป็นหมูชิ้น อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่พริกกันเลยนะครับ ผมก็เป็นช่องที่คุยไปเรื่อยนะเออ ช่องแบบสบายๆชิวๆอยู่แล้ว เพชรนักสู้สายชิว <laughs> โอเค ใส่น้ำตาลไปฮะ โอเค แล้วก็จริงๆพริกอันเนี้ย ผมใส่แล้วมันจริงๆมันไม่เผ็ดหรอก ถ้าจะเอาให้กินแบบให้อร่อยนะ ผมแนะนำให้ไปกินที่ร้านนะ อร่อยกว่า เพราะว่ามันสามารถเติมพริกเติมอะไรพวกนั้นได้เยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่บ้านก็จะเติมได้นิดหน่อย แต่ก็เชื่อว่าที่บ้านก็น่าจะมีพริกมีน้ำปรุงน้ำปลาน้ำตาลอยู่แล้วนะ ผมเอาแค่นี้แหละ นะน้ำส้มสายชูฮะ ใส่ไป เออ ก็ดีนะผมถ่ายคลิปอะไรแบบเนี้ย แบบสบายชิวๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่จะไม่ทำบ่อยนะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์ครับ อืม แต่อันนี้อาผมซื้อมาให้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ตังค์ตัวเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอชิมกันนะ น่าจะเป็นร้านนี้นะ ร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ตรงหน้าปากซอยใกล้ๆเลย ไม่ใช่ปากซอยดิ เออเขาเรียกอะไรอะ แต่ว่ามันใกล้มากครับ ผมก็ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ตรงหน้าซอยเลย เออ ไม่ใช่ปากซอยฮะ อยู่หน้าซอย โอเค ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะฮะ กินเสร็จเราจะได้ไปทำงานนะครับ โอเค จริงๆผมไม่ค่อยชอบยกนะ จริงๆ เวลายกแล้วมือมันจะสั่นครับ มัน มัน มันก็หนักพอสมควรนะ แล้วอีกอย่างผมก็เป็นคนผอมด้วย จริงๆมัน มันต้องใช้โต๊ะนะ มาวางไว้ แล้วเรา เราก็จะง่ายครับเวลากิน แต่ช่างมันเถอะ โต๊ะมัน มันไว้ใส่กับข้าวไว้แล้วอ่ะ ผมก็ไม่อยากแบบยกเข้ายกออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูพูดรู้เรื่องกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานที่พูดไม่รู้เรื่องเลย เมื่อคืนนอนตีสี่ วันนี้นอนตีสองกว่า เกือบตี จะเรียกว่าตีสามเลยก็ได้ เพราะว่ามัน มันนอนไม่หลับ มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะฮะ อืม อืม อร่อย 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 มา มากินหมูชิ้นเลยครับ อืม เฮ้ย เผ็ดกำลัง เผ็ดประมาณนี้ก็กำลังดีครับ กินเผ็ดมากๆก็ไม่ดีครับ มันแสบท้องนะ อันนี้เหมือนจะเป็น เหมือนเป็นไส้ย่างครับ เอ้ย ไม่ใช่ไส้ย่างดิ ไส้ตุ๋นอะ <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ เหมือนเป็นไส้อะครับ อืม ไส้หมู ไส้หมู น่าจะเป็นไส้หมูมั้ง อืม ก็ไส้หมูถูกละ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะฮะ แต่ผมบอกก่อนนะผมทำคลิปเนี้ย ผมไม่ได้เงินเยอะนะผมได้เงินแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะคือแทบจะจะจะเรียกว่าจะไม่ถึงหนึ่งบาทเลยด้วยซ้ำมั้ง ประมาณสามสิบห้าสตางค์ นะครับแต่ผมทำเพราะผมอยากลงเฉยๆอะลงเอาไว้ดู ตอนตัวเองแก่ๆครับ พอพอตัวเองแก่ใช่ไหม เราก็จะกลับมาดู <laughs> โหหมูกรอบฮะ เอาจริงหมูแช่น้ำมันไม่เรียกว่าหมูกรอบแล้วล่ะ อันนี้ก็เต้าหู้ครับ ถึงเวลาเส้นก๋วยจั๊บครับ แต่เวลาผมถ่ายคลิปกินทีไรผมจะชอบเอียงแบบไปข้างนี้ตลอดเลยเนาะผมจะเหลือข้างนี้ไว้ตลอดไม่รู้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมพยายามแล้วแบบกินแบบ ไม่จอบไม่แจ๊บอะ พยายามแล้วจริงๆว่ะแต่มันทำไม่ได้เลยอะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มันจะมีเสียงจอบแจ๊บหน่อย ขอโทษด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่มันกรึบๆอะ มีเป็น เหมือนไข่ต้มนะฮะเออใช่ ใช่เปล่าไม่รู้อะเออคล้ายๆไข่ต้ม อืมใช่ใช่ไข่ต้ม มีไข่ต้มเลยนะสุดยอดเลย อืมเดี๋ยวเราไปถึงเวลา ถึงเวลากินเลือดครับ ตอนนี้ผมกลับมา ผมพยายามกลับมานอนไวครับ จะพยายามทำให้ได้ ถ้าผมกลับมานอนไวผมจะพูดรู้เรื่องมากกว่านี้ แล้วผมก็จะหน้าใสมากกว่านี้ครับ อันนี้ยังหน้ายังไม่ค่อยใสไป เพราะผมเพิ่งอายุยี่สิบสองอ่ะ แต่หน้าแบบปาไปสามสิบสี่สิบแล้วอ่ะ อยู่ที่การพักผ่อนนะ แต่ถ้าเป็นสายแบบ สายที่แบบมีเงินนะนะ ก็ จะไปฉีดฟิลลงฟิลเลอร์นะครับฉีดตรงนี้ให้แบบว่ามันไม่มีอะ ก็ทำได้ครับ แต่ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกอยากทำอยู่แต่ไม่มีเงินฮะ ผมอยากกลับมาหน้าเด็กอีกครั้งนะ อ่ะกินหมูชิ้นเลยฮะ ถ้ากินแบบร้อนๆจะจะดีกว่า มันจะอร่อยกว่าแหละ แต่ผมเพิ่งตื่นไงวันนี้ตื่นสิบโมงนะครับ ก็ถือว่าสายอะ จริงๆมันควรจะตื่นแบบประมาณเจ็ดแปดโมงใช่ไหม จริงๆแปดโมงก็ถือว่าสายแล้ว ประมาณสักหกโมงอะกำลังดี มันจะมีเวลาให้ทำอะไรหลายอย่างครับ เนี่ยเวลาไลฟ์ผมไม่รู้จะพอหรือเปล่าผมต้องไลฟ์สี่ชั่วโมงแล้วก็ ทำ YouTube อีก วันนี้ผมว่าจะลงสัก สักสามสี่คลิปอะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่อิ่มง่ายมาก กินแป๊บๆก็อิ่มแล้วอะครับ ถ้าเหลือผมก็จะเก็บไว้กินนะ แต่มันอร่อยมากฮะ แบบมันเข้ากันมากเลย เอาไว้เก็บไว้กินตอนบ่ายก็ได้ แต่ต้อง แช่ตู้เย็นนะ เพราะว่าข้างไว้ข้างนอกผมกลัวมันบูด ช่วงนี้ผมก็ถ่ายคลิปกินมาม่าบ่อยมากนะ จริงๆผมไม่ได้ไม่ได้เงินเยอะเลยนะครับผมได้น้อยมากเลยผมได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ สามสิบห้าสตางค์อะครับ ผมต้องลงมาคลิปกว่าจะได้แบบหนึ่งบาทสองบาทนะ โอเคผมอิ่มแล้วอ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย